ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ครับ ก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ ในคลิปนี้ก็ทั้งภาพทั้งเสียงก็คงเห็นนะครับ ว่ากำลังนั่งรถไฟอยู่เป็นรถไฟสาย รอบเมืองย่างกุ้งนะครับ ประเทศพม่านะครับ หรือเมียนมานะฮะ ในคำเรียกชื่อประเทศใหม่นะฮะ เอาเปลี่ยนทั้งชื่อแล้วก็เปลี่ยนทั้ง ชาติด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมกำลังพามาดูของแปลกอย่างหนึ่งครับ ก็คือใครที่นั่งรถไฟสายนี้ราคาแค่สองดอลลาร์นะครับ รอบเมืองย่างกุ้งเนี่ย ถ้าไม่ไปเผลอหลับตรงไหนซะก่อนเนี่ยท่านจะเห็นเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ สุสานรถยนต์นะครับ
โอ้
อ่า อย่าเรียกว่าสุสานครับ เรียก เป็นภูเขารถยนต์นะครับ กองกันระเกะระกะ เข้าใจว่าเป็นรถ
สุสานรถพม่าครับ
ที่ เป็นซากรถนำเข้าจากประเทศอื่นมานะครับ
พบกับผมมานเปียวมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอตดอท
แล้วก็เอามา
คอม นะครับ
รีไซเคิลหรือเปล่า
ที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะครับแล้วก็นี่คือ
ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่คิดว่าพม่าเนี่ยจะมีรถเยอะขนาดนี้นะฮะ
สุสานรถนะครับ
เหมือนกับเป็นโรงงานรีไซเคิล
โอ้โหไม่รู้มาจากไหนฮะ
อะไรสักอย่าง
นี่คือสุสานจริงๆไม่เคยเห็นเมืองไทยแบบนี้
นะ แต่ว่าเป็นภูเขานะฮะเป็นภูเขาภูเขาจริงๆ กองเป็นภูเขานี่แค่เห็นด้าน
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรถในพม่าเองหรือว่าเป็นซากรถที่นำเข้ามาแปร
ที่ชิดกับทางรถไฟนะครับ ผมคิดว่าด้านนู้นเนี่ยคงน่าจะเป็นแนวยาว
รูปจาก
แล้วก็เป็นภูเขารถยนต์
ต่างประเทศนะครับ
นะครับ ต่อไปเลยนะฮะ
แต่นี่คือสุสานรถจริงๆครับที่กองเป็นภูเขาเลยครับ
มีรถทุกแบบนะครับรถกระบะรถเก๋ง รถอะไรต่ออะไรมากมายนะฮะ นะครับ เป็น เป็นวิวในแบบที่ผม ผมไม่เคยเห็นนะครับ เนี่ยครั้งแรกในชีวิตจริงๆฮะ รถคันสีแดงจอด เด่นอยู่ข้างบนนะครับ คงอาจจะมารอรีไซเคิลแยกซากนะครับ ครับ ก็บรรยากาศการเดินทางนะครับ ถ้าไม่เดินทาง เราก็อาจจะไม่เห็นอะไรแบบนี้นะครับ อย่าอยู่แต่บ้านเฉยๆนะครับ ออกเดินทางกันดีกว่าครับ